ไปว่าเดี๋ยว
บ่มีเกาะ
เดี๋ยวเพิ่งเริ่มวิดีโอเห็นไหมเลยแล้วแต่ เริ่มเลย
กล้องเขาก็บ่แจ้ง มันขาดมันเต้นเข้ามาเลย
โชคใช่ไหม
นกเขาบ่คันก็อันนั้นเนาะ เขาบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
ไอ้ก็เล่นนกคือกันบ่
บ่ผมไอ้น้ำเคยแบบเคยต่อผมมันแบบ อยู่เมืองลาวนะ
ลงแล้วไล่เรียบร้อย
เออมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยกล้องเขาบ่แจ้งว่ะ ต่อนกเขาในกรุงเทพ
ขึ้นได้ได้บัด
โอ้มันคือบ่แจ้งว่ะตายแล้ว
เอาไปโชคใช่ไหม เออลูก เออเล่นกันนะ ว่าได้ไหม
กำลังสิตีกันเนาะ
ลงกล้อง
ตายแม่ด้วยครับ
ท้ายรถ
ตายตาย
กล้องผมบ่แจ้ง
ตีกันดิ
เขากำลังตีกัน
เหยียบเลยเด้ ขันมนมากจริงเหยียบไป
บ่เห็นครับ เอ้ยกล้องก็บ่แจ้ง คันหมอออกมาเด้หมอให้ออกมาหมอนั้นมัน ขึ้นแล้ว
โซลีลากันว่ะ
ได้นกตัวนั้นคือสิดีว่ะคันมันได้ไหม
ไป
ไอ้นกสิกำลังสิขึ้นน่ะ
ได้ไม่อยู่หรอก ถ้าคนนี้มันเรือแล้ว
หมดเดียวแล้ว
หาค้อนท่านพ่อสิ
กล้องผมคือบ่แจ้งปกติคือแจ้ง มันต้องไป
ตามแสงอากาศเลย
บ่
โอ้ลีลาดี
โอ้
โต้ครับว่ะ
เดี๋ยวผมไอรีบผมต้องตัดออกลายแล้วเนี่ย
เอาโชคชัยลูกจัด
โอ้สงสัยเรียกคักแต่ว่าเล่นคนกัน ไม่เป็นหรอก
คันได้นกตัวนี้คันได้ตัวนกตัวนี้งามเลยเนี่ยเบิ่งทรง
ใช่
เออมันลีลามัน โอ้ทานผู้รถนี่ก็มาตลอดเนาะ
ครับเรียบร้อยเดี๋ยว
ขึ้นขึ้น
เกิน อีกไม่นะ
เรียบร้อย
โอ้มันขานกันเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้มันหมดสูอะ
ครับ
เข้าไปเยอะบ่ เป็นยัง สิเข้าก็บ่เข้าเอ้า โอ้ภาพตัวนี้เห็นบ่งามว่ะ กูยาวแล้วว่ะ
อีกรอบนึงขึ้นขึ้น
เหลียมันบ่เหลียดอกเท่านี้
บ่เหลือบ่คันไปสิบ่เหลือบ่
อืม
คันเลี้ยงไว้นกตัวนี้บ่ผมว่านกตัวสีขาวมัน
ตายจังได๋ล่ะ
บ่ เอาไปปล่อยต่อบ่พี่หรือว่าไง
เอาไปเลี้ยง
เลี้ยง
อ๋อไปเลี้ยงแล้วเอาไปขายบ่ไปขาย
เมื่อวานพากันเฮ็ดเสียงบนต่อนกกันเลย
เออต่อนก แล้วจะเตะตะกร้อไหม
ขึ้นไป เออนั่นละ ขึ้นไป
มันจะเราคิด
เห็นยอกเข้าไปกับตับผมจริงเหรอ
เนาะ
เออ
มันบ่คันสู่ซ้ำนะนก
หาหมองกินหลังค้อนเดี๋ยวจักฟันจักค้อนนี่ มันบ่เหลียวบนค้อน
ฮะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ชุมนุม ทำอะไรวะนะ
โอ้ยเมื่อยมือแล้วถือกล้องนาน
มันบ่อยากสูไปได้นกตัวนี้ไหม นกเจ้าต่อได้ไหม นี่
เดี๋ยวคืนนี้
ขึ้นได้ไหม
ตายท่าดีไหนได้ มันสิขึ้นต้นซ้ายหน่อยก็
ขันดีเถอะเลย
มันขานนะ
ตัวไหนเห็นบ่ขัน ขึ้นไป ขึ้นไปสายเดิม
แน่ ถูกแล้ว เรียบร้อย
หัวขาดเลย
มันบ่อันนั้นไดมันเป็นแค่อันนั้นซื่อ บ่หลุดบ่หลุด แต่ย่านสายไฟมัน ฮะ โอ้มีสองอันแล้วบ่ ยังมาซอยหมู่มา เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยว
เจ๋วนะ มันเก่งตัวนี้สิเก่งกว่าเด้
มันไอ้นกตอนเพิ่งออกป้าผมไม่ได้
อ๋อเพิ่งจะออกบ่
แต่ตัวนี้มันเสียงหน่อย
เสียงตัวนี้สีงามไหม
เสียงออก
เรียบร้อยเรียบร้อย
อันนี้นะเสียงออกอุ่มๆนะ